เสียงยังบึ้มบึ้มบึ้ม เลย ให้ตายเถอะ สวัสดีครับผมอยู่กับผมหน้า ctrz เหมือนเดิมนะฮะ กับ map ที่เราก็ต้องหาวิธีฆ่าตัวตายเนี่ยครับผม วิธีฆ่าตัวตายของผมคือโดดลงหน้าต่างเลย ง่ายดี โอเค ต้องทำโต๊ะคราฟก่อน แล้วอันนี้มันให้ทำอะไรฮะ จมน้ำตายเหรอ หรืออะไร อะไรเอ่ย โจะโจะ อุ๊หลอนกาว เอ มา คราฟเป็นไอ้นี่ก่อน ที่ขุดในตำนาน ตำนานเดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวเละมันไม่แซ่บเปอร์ ทุย ไม่เกี่ยว เนี่ยแล้วมันขุดเหล็กอีกดู วืบ โอเค แล้วก็ทำเป็น ขุดเล็ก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  ไม่รู้ขุดทำไมนะ อุ้ยน้ำ อ๋อนี่เองที่เขาบอกให้จมน้ำตาย เราต้องตักน้ำมาใช่ไหม เรามีหินน้อยเกิน มาหินนี้ก่อน มีหินเกียน8โอเค ได้เตาเผาแล้ว เราจะทำให้เหล็กแท่งพวกนี้ กลายเป็นของอภิมหาบึ้ม นั่นนั่งลอยไหมเนี่ย เสร็จหรือยัง ถังน้ำใช่ไหมรู้ แล้วก็ตักมา แล้วก็ขังตัวตายในนี้แล้วก็ปุ๊ช โอเค เหลือแค่รอเวลา มาแล้วเว้ยโอ้ ทิ้งแก้ว ทิ้งทรัพย์สมบัติ <laughs> ทิ้งทรัพย์สมบัติเล่น แหละ เรียบร้อย โอ้เชี่ยทำธนู มันไม่น่าไว้ใจมากเลยที่เราจะเอาลงมา ขอแนะนำให้ทุบทำลายไอ้เจ้าบ้านนี่ก่อน จริงด้วยนะ <laughs> ไม่ได้เขาบอกให้ถูกฆ่าด้วยธนู กล่าวว่าจะเอาไอ้นี่ ไปทับตัวเองตายซะหน่อยโห แหมคอนเซ็ปต์บอกให้ถูกยิงธนูตาย ได้ไม่มีปัญหา อ่ะ เอามาพอจำเป็น แล้วเราต้องเอาอะไรไหม ต้องเอาดาบ ไปฟัน เอาใยแมงมุม อุ้ยลืมไปเลยว่ามันมีไอ้นี่ด้วย เสียเวลามานั่งขุดอีกอะ แต่กูไม่ขุด เพราะกูหรอก เออถูกด้วยเว้ยนึกว่าทำผิด <laughs> มาเอาขนนกมา แล้วก็เอา นี่เลย โอเค <laughs> ได้แค่16เอง นั่งฟาร์มทุย มาขี้เกียจนั่งฟาร์ม โอ้ยไม่ฟาร์มละฆ่าตัวตายเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามันให้ยิงอะไรวะ อู้เหมือนไม่มีการ slow ไม่เอา เราจะค่อยๆยิงตัวตายก็พอ มันยังฮิวอยู่ฮะตอนนี้ ต้องทำให้มันไม่ฮิวก่อน มันเริ่มไม่ฮิวอะ เออ อ๋อ รีบๆตายหน่อยซิ เออ ตัวไม้ขามันอึดขนาดเดียวเลยถ้าเป็นผมนะผมโดน2นัดก็ ตาย อันนี้อีก เจ๊ ยังมึงมีสรรพคุณอย่างนี้นี่เอง อ๋อมันทำอย่างนี้ได้ก็ไม่บอก ไม่ได้สักตอนเลยได้แค่2ไอ้เหี้ย โคตรคุ้มครับ เอ๊ะขนนกที่สำคัญ จะเรียกว่าขนนกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันพอตีไก่ได้ขนนก งง <laughs> มันเป็นนกตรงไหนวะ โอ้ เออ ตายละโอเค เย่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  อะไรเนี่ย พีตันเหรอ อู้อันนี้ไม่ไหวจริง อ้าวเชด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะเดี๋ยวช่างคนนี้ซ่อมให้ฮะ <gasps> ช่างหัวมันครับ ไม่ ผมไม่ได้ตั้งใจเดินมาฆ่าตัวตายแล้วจะเดินเก็บไม้แต่ลืมกดชิป อันนี้อะไรเนี่ย ลาวา อ๋อให้กูเข้าไปในลาวา อีกแล้วเลย เสียงเป่งนี่รู้เลย โอ้โหเสียดายมาก กำลังจะเปิด Google ดูแต่ว่า พิตันขาดไงแต่ช่างแม่งเหอะ โอเค ไหนขุดนี้ขุดนี้ สงสัยเขาคงหลอนกาวนึกว่าเป็นที่ขุดไดมอนด์นะ ต้นนั่งรอผม โอ้เชิด ช่างเถอะ ได้แล้วลงลาวาเลยกู ฮู้ เสร็จ อุ้ยบล็อกอะไรเนี่ย โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นบล็อกแบบนี้เป็นครั้งแรก เพราะผมไม่ค่อยได้เล่น สมัยนี้เปิดไม่ได้ มาครับเวอร์ชันนี้เท่าไหร่ เวลาเปิดเราก็จะลอยได้ เชสไม่เห็นมีอะไรเลย มันได้หาอะไรฮะ เราจะตายด้วยพวกนี้ยังไงฮะ ทั้งที่มันว่างเปล่าแล้วอะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย นี่ไง เกือบไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ย เกือบได้ เกือบได้ เอาต้องเปิดเลยลูก ต้องเปิดเป็นสูงๆก่อนฮึบ น่าเป็นไง สุดท้ายก็ลงอันนี้เหมือนเดิม <laughs> โอเค หิว ต้นไม้ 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 ต้นไม้หน้าโง่ อ๋อโอเค มาขังตัวเองตายใช่ไหม ปึ๊กปึ๊ก นั่นไง อ๋อต้นไม้หิว อ๋อมันจะกินเรานี่เองแล้วก็ฆ่าเรา เออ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 แอะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรนี่ อ้าวก็เดินได้นี่หว่า เพื่อ อ้าวตรงนี้ไม่ทางออก เดี๋ยวเราต้องปลากลัวอะไรอีก นั่นไงตรงนี้กระโดดได้ ชัดเจน เฮ้ย อ้าว ต้องดูอีกก่อน นั่นไง ปลากลัวล่องหนเนี่ยนะเฮ้ย ไม่ใช่โอ้โห อ้าวไปทางไหนเนี่ย อ้าวนี่ไง เหมือนจะเห็นจุดกระโดดแล้วในตรงไหนวะ นี่ไง ใช่หรือเปล่าตรงไหน ตรงไหนวะ ตรงไหนคือจุดเริ่มต้น อันนี้บล็อกสองสอง อ่ะตรงนี้มีอะไรติดอะไร อ้าว เมื่อกี้เดินมั่วแล้วทำไมไปอยู่ได้เฮ้ โอ้เชิด งง นี่ไง โห ได้เหรอ ได้อยู่ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ไม่ถึงเอาใหม่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตั้งไหนต่อ โอ้โห เฮ้ย โอ้โหเกือบตกโชคดีกดชิป อ้าว อือหือ อ๋อเอาขึ้นเอา ไปทางไหนครับ นี่เขาวงกตกลางฟ้าไหมเนี่ยนั่นไง โอ้โห เอ้ยใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ย มันกลับมาที่เดิมพี่ มีให้กระโดดอะไรไหม เอ๊ะตรงฝั่งนี้มันไกล เอ้ย ทางไหนของมันวะ สลัดผักเอ้ย กูเดินแบบสง่าผ่าเผยเลยกัน เดินเมื่อเดี๋ยวก็เจอเองนั่นไง ทางไปสู่สวรรค์แล้ว เย้ นี่สู่สวรรค์แล้วตู โอ้โห arrow แห่งความตาย Arrow of Death เนี่ย อุ้ยแรงแรงแรง งออะไรเนี่ย อะไรเลเวลอะไร ในกล่องมีอะไร เฮ้ยมึงทางล่องหนอีกแล้วเหรอ เขาวงกตเลย เองง เฮ้ยบันได ออกได้ไหม ไม่ได้ โอเค ไปทางไหนเนี่ย ตันเหรอ งงว่ะ ไปไหนถูกว่ะ เอ หือ นี่50แล้วเหรอ สุดท้ายแล้วครับผมโอ้โห ถึงด่านสุดท้ายแล้ว เขาต้องตายให้ได้ คำถามก็คือแม่งยังไงวะ ทำไมเหมือนมีอะไรด้วย โอ้ยแม่งบล็อกล่องหนเฮียโคตรเกลียด เชิด ไปทางไหน เอ อาร์ม จุดจุดจุด เฮ้ยเดี๋ยว ลงเหรอ ขึ้นอะไรถูกแล้ว คำถามคือไปทางไหนอะ งงฮะ เอ งงไม่มีบอกด้วยนะว่าต้องเดินทางไหนอะ โอ้ยให้ตายเถอะ หงุดหงิดป่ะ นี่มันใครหงุดหงิด10 เท่าเฮีย โอ้ยอ้าว เย้ ผ่านแล้วเว้ย ในที่สุดกูก็ผ่าน โอ้ เย้เย้ โอเคครับผมสำหรับอ๋อ สวยสวยสวยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้และแมปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเดี๋ยวอะไรเงี้ย บ๊ายบายครับ
Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.